สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับวันเด็กทำเนียบเปิดให้นั่งเก้าอี้นายกโชว์ไดโนเสาร์ตั้งสแตนดี้ลุงตู่ ให้ถ่ายเซลฟี่นะครับเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2559 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศจากทำเนียบรัฐบาล ในการเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์ที่ 9 มกราคมว่าตลอดทั้งวันในวันนี้มีหน่วยงานต่างๆทยอยเข้ามาจัดบูธตั้งเต็นท์ตั้งเวทีเพื่อเตรียมจัด แสดงกิจกรรมและแจกของรางวัลให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานตั้งแต่ที่เป็นไฮไลท์ที่ฮือฮา คือมีการนำรูปปั้นไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆบรรทุกใส่ตู้คอนเทนเนอร์มาร่วม จัดแสดงบริเวณสนามหญ้าสวนหย่อมด้านหน้าตึกสันติไมตรีด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่ารูปปั้นดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากอุทยานไดโนเสาร์โลก ภูกุ้มข้าวพิพิธภัณฑ์สิรินธรจังหวัดกาฬสินธุ์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ที่นำบางส่วนมาจัดแสดงเท่านั้นโดยทันทีที่รูปปั้นไดโนเสาร์มาถึง ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและคณะเด็กและเยาวชนดีเด่น และนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ที่เสร็จสิ้นภารกิจในการเข้าพบปะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่ตึกสันติไมตรีก็ได้พากันมาถ่ายรูปกับรูปปั้นไดโนเสาร์ ขณะที่บรรยากาศการจัดเตรียมครับ ส่วนอื่นภายในทำเนียบรัฐบาลก็ยังคงเปิด ทำงานของนายกรัฐมนตรีบนตึกไทยคู่ฟ้าให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับปีก่อนๆรวมทั้งเปิดให้ชมสถาปัตยกรรม ภายในตึกไทยคู่ฟ้าชมห้องประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งโดยจะมีการแจกบัตรคิวเพื่อความเป็นระเบียบในการเข้าชมด้วยส่วนตึกนารีสโมสรซึ่งเป็นสถานที่แถลงข่าวจะมีการเปิดให้เยาวชนได้ทดลองเป็นผู้ประกาศและโฆษกรัฐมนตรี รัฐโฆษกรัฐบาลนะครับพร้อมกับมีการตั้งรูปเหมือนของพลเอกประยุทธ์ขนาดเท่าตัวจริงหรือสแตนดี้ให้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ